สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ น้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สอบถามได้นะคะ พี่ๆค่ะสนใจรถคันไหนรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ ที่ร้านมีรถเข้ามาหลายคันเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งนะคะ รถทุกอย่างเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ อยากได้รถเอาไปใช้งานนะคะ วันนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันดีกว่านะคะ คันนี้เลย Toyota Revo Cab นะคะ 2.4 มิตรนะคะ Z Edition ปี 2020 นะคะ ราคา 429,000 บาทนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพูดคุยกันได้นะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่วันนี้เดี๋ยวน้องฝนพามาดูกระบะแคปกับ 4 ประตูนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะ กระบะแคปกับ 4 ประตูเผื่อพี่ๆคนไหนที่หาอยู่อยากได้เอาไปใช้งานอยากได้เอาไปขับนะคะ นี่เลยนะคะ Toyota Revo Cab 2.4 Mid Z Edition ปี 2020 นะคะคันนี้เลยราคา 429,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์นะคะคันนี้นะคะนี่โฉมหน้านะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะคะ สัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ไฟไม่มีคราบเลยนะคะ ใส่กิ้งใส่สะอาดนะจ๊ะพี่ๆสภาพสวยแท้แน่นอนจ้า ใส่กิ้งใสสะอาดเลยนะคะคันนี้เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ น้องเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะพี่ๆนี่ค่ะ สวยมากๆอ่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพนี่กระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาได้สวยงามมากๆนะคะพี่ขาตัดกับตัวรถสีเทาได้สวยงามมากๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ภายในสวย พี่ๆเผื่อใครที่หาอยู่รถผ่อน5-6 พันนะ รถผ่อน5-6 พันนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะ สวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขานี้เลยนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะคะ รถอะไรอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะพี่ๆขาฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็ เลื่อนเพลงเลื่อนอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยเดิมโรงงานสวยเดิมป้ายแดง ใครที่กำลังหาอยู่นะคะ รถสวยๆ <coughs> แบบนี้นะคะพี่ๆขา ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะคันนี้ก็ สวยมากเป็นตัวท็อปตัวมิดด้วยนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะพี่ๆหน้าจอสัมผัสนะคะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆนี่เลย ตรงนี้เป็นที่เสียบโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ตรงนี้เป็นที่เสียบสาย USB นะคะนี่ค่ะตรงนี้ มีที่เสียบสาย USB อะไรให้พร้อมนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยนะคะ แอร์อะไรก็เย็นฉ่ำนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆเกียร์ธรรมดานะคะ6 สปีดนะคะ นี่ค่ะ เบรกมือนะคะเบรกมือธรรมดาแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะมีให้ครบเลยนะคะพี่ๆสวยเดิมมากสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะนี่คอนโทรลด้านหน้าก็สภาพคงสวยงามนะคะสภาพคงสวยงามนะจ๊ะพี่ๆใครที่หาอยู่นะคะรถกระบะแคปนะคะเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ออโต้นะคะตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะจ๊ะอยากได้รถเอาไปใช้งานอยากได้รถเอาไปขับนะคะก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ081ค่ะ093 2445 081 093 2445ติดต่อน้องฝนได้นะคะร้านนะคะมีทั้งหมด3สาขาค่ะสี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทางไปสนามบินเยื้องๆกับมอตาปีเนาะอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋ากรุงเทพมีนบุรีนะจ๊ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแวะกันเข้ามาดูรถกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ คันนี้สวยมาก ประมาณนี้เนาะที่แผงประตูนะคะ ล็อกปลดล็อกนะคะ แล้วก็ นี่ สวยมากคันนี้ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆค่ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็เบาะสภาพคงสวยงามเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขาสภาพคงสวยงามนะคะนี่ค่ะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถว่ารถคันนี้สภาพสวยไหมนะคะพี่ๆขาสภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะพี่ๆสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะเผื่อใครที่สนใจอยู่นะจ๊ะอยากจะได้เอาไปใช้งานสักคันนะคะวันนี้นะคะมาดูรถกับน้องฝนที่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขาได้รถสวยๆเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มาดูคันนี้กันต่อนะคะ Toyota Revo Double Cab นะคะ 2.4 High นะคะ Prerunner คันนี้เนาะ 2.4 High Prerunner คันนี้ปี 2022 ราคา 769,000 บาท 760,000 คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ นี่กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ ตัวรถได้สวยงามนะคะ พี่ๆขาได้สวยงามมากไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใสกิ้งใสสะอาดนะคะ ไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ด้านหน้าเนาะคันนี้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะพี่ๆจ๋ามีบันไดขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ มีกล้องให้ด้วย มีกล้องให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้นะคะพี่ๆคะเป็นจุดที่แบบว่านี่เห็นรถ2คันไหมเวลารถมาจากด้านหลังนะคะ ก็ดูได้เนาะเพราะมันจะเป็นเขาเรียกว่าจุดอับของสายตานะคะ เหมือนมีมอเตอร์ไซค์มาด้านข้างนะคะ ก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในสักนิดนึงดีกว่านะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สนใจรถคันไหนรุ่นไหนพี่ๆขาสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆขาที่ร้านเรามีรถให้พี่ๆเลือกหลายคันเลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันนะคะ อยากได้คันไหนก็ inbox กันเข้ามาได้ หรือว่าทักมาหาน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆขาอันนี้เลยคันนี้พวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction นะจ๊ะฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะคะ ฝั่งขวาควบคุมเกี่ยวกับ cruise control นะคะคันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะพี่ๆคะเป็นปุ่ม push start นะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่มีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำนะจ๊ะ นี่ค่ะ สภาพสวยมากเบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ พี่คะเบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ รถสภาพสวยเดิมค่ะ รับประกันนะคะ ของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100%นะคะ พี่ขาไมล์แท้ 100%นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะจ๊ะอยากจะได้รถสวยๆเอาไปขับ อยากจะได้รถสวยๆเอาไปใช้งานนะคะ วันนี้พี่ๆลองเปิดใจนะคะ ทักมาหาน้องฝนติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ inbox กันเข้ามาหาน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 ค่ะ 0810932445 ทัก inbox หาน้องได้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ออกรถเพียง 999 บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะนี่ได้เบาะหนังสีดำนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงเบาะสภาพสวยมากๆนะคะพี่ขานี่มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีที่ขึ้นให้อะไรครบเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะพี่ๆขามีที่แขวนของให้เรียบร้อยรองรับน้ำหนักได้ 2-3 กิโลนะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะพี่ๆขา พี่ๆขาอย่ามัวแต่มองนะ เดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ รถ4ประตูตัวยกสูงนะคะ ตัวท็อปนะคะ วันนี้มาจัดกับน้องฝนได้เลยนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 0810932445 0810932445 ติดต่อน้องได้เลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่สนใจอยู่นะจ๊ะอยากจะได้รถสวยๆนะคะ ทัก inbox กันเข้ามาหาน้องฝนได้นะคะพี่ๆคะใครสนใจนะคะแอดบ้านเขียวหาน้องได้เลย 0810932445 0810932445 สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องฝนขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย